ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาตามงานก่อสร้างถนนบายพาส ขึ้นสะพานแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนี่นะครับท่านผู้ชม เรามาตามความคืบหน้าของงานนะครับท่านผู้ชม ที่เรามองเห็นอยู่นั่นก็จะเป็นรถ เกตนะครับรถเกตเข้ามาภายในพื้นที่แล้วนะครับ ก็กำลังเกตกันใหญ่เลย นะครับเกตปรับแต่งก็จะลงหินนั่นนะครับ ช่วงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นถนนบึงกาฬหนองคายนะครับ ช่วงนี้มันสูงมากจริงๆนะครับ นี้รถเขาก็กำลังปรับเกตถนน ที่จะมาลง ถนนลูกหินลูกรังนะครับท่านผู้ชม ดูแล้วต้องถมกันเยอะแยะนะครับปากทางบ้านดอนยมนี่นะครับถ้าเราไปจากบึงกาฬก็จะเลยสะพานไปหน่อยหนึ่ง ก็จะเห็นนะครับท่านผู้ชม รถเขาก็เข้ามาเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ลงงานเต็มล้อแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก็ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะตามสัญญานะครับไม่เกินปี 2500 2565 66โน่นนะครับกว่าจะเสร็จให้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเรา ก็ไม่มี อะไรมากมายนะครับ อยากจะให้รายงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชม ว่างานก่อสร้างถนนบายพาสเข้าไปยังด่านนี้ ไปถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมบ่าวสมบัติก็เลยเอาข่าวนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับ
บริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬพี่น้องโปรดเลือกตั้งที่สองหมายแรกเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬหมายที่สองเลือกสมาชิกสภา
อยู่ข้างบนไม่จุใจครับ ตามลงมาดูข้างล่างเลยนะครับ เขาก็กำลังปรับเกรดกันใหญ่นะครับท่านผู้ชม ปรับเกรดกันใหญ่เลย ช่วงนี้เป็นป่าทางเข้า ช่วงบ้านดอนยมนะครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศงานก่อสร้างถนนบายพาสช่วง ปากทางเข้าบ้านดอนยมนะครับ ไปยังอาคารด่านขาออกขาเข้า นะครับ ที่จะข้ามไปประเทศลาวนั่นนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นงานการทำถนน แต่งานอาคารเขากำลังทำอยู่ข้างในนะครับ เขาก็ลงมือกันแล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอถนนตรงนี้เข้าไปได้ บ่าวสมบัติถึงจะคงจะเข้าไปถ่ายข้างในมาให้ดู ถ้าเข้าไปทางอีกทางหนึ่งมันก็จะอ้อมไปหน่อยก็ยังไม่ไปนะครับ รอให้ถนนที่จะเข้าไปตรงปากทางนี้ได้ก่อน เราถึงจะไปถ่ายทำคลิปข้างนอกข้างในที่ก่อสร้างอาคารสถาน ที่จะผ่านนั่นนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแต่การทำถนนไปก่อนครับท่านผู้ชม ก็งานเพิ่งเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชม เราก็ดูกันไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวสมบัติจะรายงานความคืบหน้าการก่อสร้างถนนบายพาสเข้าไปยังด่านเป็นระยะระยะครับท่านผู้ชม เห็นบอกว่าตัวสะพานนี้จะลงเสาเข็ม คงจะเป็นเดือนหน้า หรือไม่งั้นก็ต้นปีหน้าเนี่ยนะครับ ได้ข่าวจากผู้รับเหมามาอย่างนี้นะ บ่าวสมบัติก็รายงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เดี๋ยวถ้าลงเสาเข็มเมื่อไหร่ก็บ่าวสมบัติจะไปถ่ายคลิปเสาต้นแรกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็คงไม่เกินเดือนหน้าหรือเดือนต้นปีหน้านี้นะครับ คงไม่ช้าไม่นานก็คงจะเห็นลงเสาเข็มแล้วไอ้ตัวสะพานนะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชม ไว้กดติดตามคลิปหน้าครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นรถวิ่งไปวิ่งมานั่นก็จะเป็นถนน บึงกาฬหนองคายนะครับท่านผู้ชม ถนนสูงมากๆ เลย ถนนบึงกาฬหนองคาย ไอ้พวกทางนี้ผมก็ยืนอยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชม ยืนอยู่ข้างใน แล้วก็ถ่ายไปช่วง